เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตอิงค์เจ็ทระบบ CIJ คืออะไร เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตระบบ CIJ ย่อมาจาก Continuous Inkjet ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันคือเครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ทความเร็วสูงแบบพ่นต่อเนื่อง ที่เรามักเห็นรอยพิมพ์เป็นจุดไข่ปลา บนฝาขวดน้ำ ถุงขนม กล่อง ซอง หรือสายไฟนั่นเอง ระบบนี้ถือเป็นตัวตึงในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะมันทำงานได้เร็วมาก และไม่ต้องสัมผัสกับผิววัตถุเลย หลักการทำงานของเครื่องพิมพ์วันที่ผลิตอิงค์เจ็ทระบบ CIJ หัวใจของมันคือการพ่นหมึกออกมาเป็นเส้นสายอย่างต่อเนื่อง แล้วใช้ประจุไฟฟ้าควบคุมทิศทาง การสร้างหยดหมึก เครื่องจะดันหมึกผ่านรูฉีดพ่นหรือนอสเซิลขนาดจิ๋วและสั่นด้วยผลึกคริสตัลเพื่อให้หมึกแตกตัวเป็นหยดเล็กๆหลายแสนหยดต่อวินาที การใส่ประจุหรือ charging หยดหมึกที่จะใช้พิมพ์จะถูกใส่ประจุไฟฟ้าตามคำสั่งของตัวอักษรที่ต้องการ การเบี่ยงเบนทิศทาง หยดหมึกที่มีประจุจะวิ่งผ่านแผ่นเพลทโลหะที่มีแรงดันไฟฟ้าสูง หรือ deflection เพื่อดีดให้หยดหมึกไปตกบนตำแหน่งที่ถูกต้องบนสินค้า การหมุนเวียนของหมึก หยดหมึกที่ไม่ได้ใช้พิมพ์จะถูกดูดกลับเข้าท่อส่งหมึกเพื่อนำมาใช้ใหม่ ทำให้ไม่มีหมึกเสียเปล่า ทำไมโรงงานถึงนิยมใช้เครื่องพิมพ์วันที่ผลิตระบบ CIJ พิมพ์เร็วทันใจ สามารถพิมพ์บนสายพานการผลิตที่วิ่งเร็วมากๆ ได้หลากหลายร้อยเมตรต่อนาที พิมพ์ได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแก้วโลหะสายไฟ ท่อหรือผิวโค้งอย่างกระป๋องน้ำอัดลมก็พิมพ์ได้ชัดเจน หมึกแห้งไวเป็นพิเศษ หมึกของเครื่องพิมพ์ระบบ CIJ มักมีส่วนผสมของตัวทำละลาย หรือเมคอัพที่ระเหยเร็วมากพิมพ์ปุ๊บแห้งปั๊บไม่เลอะเทอะ เครื่องมีความทนทาน เครื่องมักถูกออกแบบมาเพื่อทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสภาพแวดล้อมโรงงานที่มีฝุ่น หรือความร้อน ข้อควรพิจารณา แม้จะเก่งรอบด้านแต่เครื่องอิงค์เจ็ทพิมพ์วันที่ระบบ CIJ ก็มีจุดที่ต้องดูแลคือกลิ่นของน้ำยาเมคอัพและต้องมีการบำรุงรักษาตามระยะเวลาเพื่อป้องกันหมึกอุดตันในหัวฉีดครับ เริ่มธุรกิจของคุณอย่างชาญฉลาดด้วยเครื่องพิมพ์วันที่ผลิตคุณภาพจาก EasyJet เรายินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เริ่มต้น หรือต้องการขยายกำลังผลิตเรามีโซลูชันที่เหมาะสมกับทุกความต้องการคุณสามารถโทรหาเราได้ที่โทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเป็นเพื่อนกับเรา